เรียบร้อยเด้อทุกคนแจ่วมะกอกซันนี่บ่มีหยังยาก เพราะว่าเห็นนั้นอยู่สวนโตยหั้นนะเดี๋ยวนี้หั้นนะมีแมงไหม้เดี๋ยวทุกคนเห็นบ่อันนี้ซันนี่เฮ็ดขายได้อันนี้ แต่ว่ามาลองใส่เบิ่งก่อน ยังบ่แล้วเทื่อได้แต่เท่านี้ ถือว่าต่างมาส่งซันนี่มาเวียงเนาะทุกคนเนาะ มาคนเดียวก็เหงาเด้ มานำกันหวังว่าคงสิบ่เบื่อกันเนาะ มื้ออื่นก็ไปไร่ไปสวนอยู่ในโหมดปกติละ แต่ซันนี่คิดว่าซันนี่สิไปสวนโตยซันนี่อยากได้ขี้ไก่อีกแล้ว แล้วก็สิไปเบิ่งอีกขี้ไก่เพราะว่าก็เจ้าสั่ง อัน ก็จะสั่งซันนี่ก็จะถามซันนี่เนาะว่าอันอยากได้ขี้ไก่นะ อ่า อยู่ทางอนอยู่ใกล้กับสวนโตยหั่นแหละ แล้วซันนี่ก็สิไปเบิ่งให้ เออนะเพิ่นอันนี้ยูทูบเบอร์ใหม่ได้ทุกคน ฝากไปติดตามช่องเพิ่นแหละชื่อฟักกี้
ยังบ่มีคลิปลง
ยังบ่มีคลิปลงเทื่อใช่สบายดีทุกคน มาพบกับซันนี่ในช่องซันนี่ channel เนาะ มันได้ทีละทุกคนซันนี่สิหายใส่อัน อันนี้ไว้ ใส่กระตุกไว้แล้วเอาไว้ไปให้แม่แล้วก็สิใส่อยู่นี่แดสิหายใส่ตุกน้ำดื่มแบบนี้เนาะสิเอาไว้ใส่อยู่ในเรือนนี่เนาะสิเอาสีดใส่ผักสีดใส่อิหยังอยู่เรือนนี่แล้วก็สิแบ่งไปให้แม่ มันก็มีกลิ่นก็บ่ได้เหม็นทุกคน เดี๋ยวซันนี่สิลองตักลองเบิ่ง ว้าว หายแบบนี้เนาะ ได้หลายมื้อแล้วเดะนี่ทุกคน ทำอิฐว่าสองมื้อแล้วซันนี่ลืมเบิ่ง เดี๋ยวมันก็โอเคอยู่ซันนี่พอดีคิดออกซันนี่หายอันนี้แล้วแล้วซันนี่ก็สิไปแต่งกินเนาะสิเอาไปกินอยู่ห้องการสิเฮ็ดอันแจ่วมะกอกไปกินเนาะ นัดกันเอา เอาข้าวไปกินซันนี่สิเฮ็ดแจ่วมะกอกแล้วก็ต้มไข่ แล้วก็ผักนี่คือสิบ่ทันได้ลวกเนาะทำอิฐว่าสิเฮ็ดแจ่วมะกอกต้มไข่ แล้วก็ลวกผัก แล้วก็ทอดอันโตหนังหั้นนะ โตเขียบหมูหั้นนะที่ซันนี่เฮ็ด แต่ว่าย้านบ่ทันย้านสิได้แต่แจ่วมะกอกกับต้มไข่แล้วก็ข้าวเหนียวเนาะ แล้วก็สิไปกินนำกะเจ้า เอาไปกินนำกัน สีสันมันก็ได้อยู่ทุกคน เพราะว่าเห็นนั้นอยู่สวนโตยหั้นนะ เดี๋ยวนี้หั้นนะมีแมงไม้กัดใบต้นหมากไม้โตยหลาย ต้นหมากสีดาก็ยังเป็นอันเป็นรูเป็นรูแมงไม้กัดหั้นนะ ซันนี่สิลองเอาไปแบ่งเบิ่งเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องให้แม่ใช้อยู่ในเรือนหั้นก่อน แล้วถ้ามันดีแล้วจึงเฮ็ดให้โตย เพราะว่าซันนี่หั้นมีฟักอันฟักคูนนี่หลายหั้นนะ เดี๋ยวซันนี่สิเฮ็ดให้ เพราะว่ามันก็ง่ายๆเดะ กลิ่นมันบ่ได้เหม็นแรง มันสิฆ่าแมงไม้ได้อยู่บ่นี่ทุกคน ต้องลองเนาะ ลองนำกัน เฮ็ดแล้วแล้วซันนี่ไปแต่งกินแล้วก็อาบน้ำ เตรียมไปเวียกเลยนี่ตอนเช้าเด้นี่ทุกคน แล้วซันนี่ก็สิถ่ายบรรยากาศตอนอยู่ห้องการให้ทุกคนเบิ่งเนาะ สิถ่ายเท่าที่ถ่ายได้เนาะ บางบ่อนก็บ่สามารถถ่ายได้ทุกคน ได้แค่นี้ ยังอยู่ ตัวนี้สิเอาไปให้แม่ก่อน ตัวที่อยู่กระป๋องอยู่กระปุกนี่ ซันนี่สิเอาอันไว้ใช้เองเนาะ แล้วจึงถ่ายเนาะ ตัวนี้สิเอาไปห้องการนำเลยตอนแลง บางเทื่อสิไปหาแม่หั้นนะ ได้แล้วสิเอาไปปะไว้หน้ารถย้านลืม มักลืมเนาะ เดี๋ยวทุกคนเห็นบ่อันนี้ ซันนี่เฮ็ดขายได้อันนี้ แต่ว่ามาลองใส่เบิ่งก่อน ยังบ่แล้วเทื่อ ได้แต่เท่านี้ ใส่แบบนี้เนาะ ซันนี่สิเอาไว้ขายอยู่ห้องการ ตัวนี้ยังบ่ละเอียดเทื่อ แต่ว่าลองใส่เบิ่งเนาะ ซันนี่เฮ็ดหลายแบบเนาะ เพราะว่าซันนี่มัก มักซื้อเขาเจ้ามาใส่เนาะ แล้วมันแพง ซันนี่เฮ็ดได้ ซันนี่ก็เลยว่าสิเฮ็ดแบบนี้ สิเก็บรายละเอียดแล้วก็สิเอาไปให้เขาเจ้าเบิ่งอยู่ห้องการ เรียบร้อยทุกคน ไปแต่งกินก่อน ก่อนสิไปซันนี่สิพาไปเบิ่งเห็ดซันนี่เด้อ ว่ามันตายหรือว่ามันคืนเนาะ เพราะว่าซันนี่เก็บได้แต่เท่าหั้นเนาะ แล้วก็บ่ได้เก็บใหม่อีกเลย ตอนเช้านี่ยังบ่ได้รดผักเทื่อ เบิ่งหมากนาวก็มีแต่หน่วยเดียวนี่เป็นตาอีตนเนาะ อยู่ตลาดก็แพงแพงทุกคน หมากนาวเราก็บ่เป็นหน่วยเนาะ โอ้ มันบ่ออกดนแล้วเนาะ แล้วก็อั่นซันนี่ก็บ่ได้มาสังเกตเนาะ แล้วเห็น เห็นอยู่นี่อันหนึ่ง คือสิแม่นถ้าเป็นจั่งซี้แล้วมันสิเริ่มออกแล้วทุกคน เนี่ยมันสิเริ่มป่งใหม่แล้ว เพราะว่าช่วงแล้วนี่มันร้อนเกินไปหั้นนะ อุ้ย ออกแล้วออกแล้ว ขอก่อนซะอันนี้ เด้ ซันนี่เอาไปอั่นเอือบใส่เกลือแป้งนัวหรือว่าใส่คะนอใส่รสดีแล้วก็เอาไปทอดนะ บักแซ่บๆทุกคน สวยแล้วไปแต่งกินก่อนเด้อ ซันนี่ต้มไข่สุกแล้วทุกคน ทำอิฐว่าสิทอดอันเขียบหมูนี่ คือสิบ่ทันละ เอาไว้เป็น อี พี หน้าเนาะ ซันนี่สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ สิทอดให้เบิ่งว่ามันสิพองบ่ มันสิเป็นกลิ่นบ่ นี่เลยเราจะใส่หมูสับแล้วก็มะกอก มะกอกนี่สิใส่แต่หน่วยเดียว มะกอกนี่เราเอาแช่ตู้เย็นไว้เนาะ แช่ช่องฟรีซไว้แต่ปีกายพู้นเด้ทุกคน ยังกินได้มะกอกนี่สามารถเอาไว้ได้ข้ามปีเนาะ เอามาแช่แล้วรสชาติมันก็คือเก่า ส่วนว่าหมักเผ็ดซันนี่สิตำใส่ตามหลังเนาะ เดี๋ยวนี้สิคั่วธรรมดาก่อน มีแต่สิคั่วกระเทียม เกลือแป้งนัวก่อน โต่งน้ำไว้เพราะว่าน้ำบ่มา เริ่มบ่มาแล้วย้านอั่นไปเวียกสิบ่ได้อาบน้ำบ่ได้สระผมก็เลยว่าโต่งปะไว้หั้น ตอนนี้ก็เอามะกอกมาคั่วใส่ ตามด้วยหมู คั่วแบบนี้แล้วจักหน่อยจึงตำมะเขือใส่ เพราะว่าตำมะเขือใส่ตอนคั่วแล้วมันจาม ตอนนี้สิเป็นหวัดหมดมื้อก็เลยว่าสิตำใส่อันต่างหากเอาถ้าอันนี้สุกก่อน แล้วเราได้ทุกคนเฮ็ดจั่งซี้นะ ถ้ามันสุกแล้วก็เอามะเขือใส่ เอาผักบัวใส่แล้วก็ถือว่าแล้ว สามารถกินได้เลย กินกับผักกาดนะทุกคน ผักกาดซอม ผักกาดดอกหั้นนะ แซ่บแท้แซ่บว่าอันนี้นะ เป็นนำซันนี่มักเกาะ หลังจากนั้นซันนี่ก็ตำมะเผ็ดใส่เนาะ เราเอาน้ำใส่หน่อยหนึ่ง เฮ็ดแบบนี้มันจะบ่จามเด้อทุกคน เพราะว่าเราบ่ได้คั่วเนาะ ถามว่าหอมบ่ ก็ ก็หอมเจียวกระเทียมหั้นแหละ แต่ว่าถ้าสิให้แซ่บแท้แท้เราก็ตำกระเทียมเกลือแป้งนัวใส่พร้อม แล้วเราจึงคั่วบาดเดียวเนาะ แต่ว่ามันสิจาม ตอนเช้าแบบนี้บ่อยากจาม เรียบร้อยเด้อทุกคน แจ่วมะกอกซันนี่ บ่มีหยังยาก เสียดายที่ซันนี่บ่ลวกผักไว้แต่เมื่อคืนนี้ ตอนนี้บ่ทันละ ตัวนี้แม่นข้าวซันนี่สิเอาใส่นี่ไปเนาะ เอาไปเผื่อหลายคน เขาเจ้าก็เอาข้าวไปคือกัน แต่ว่าเอาไปเผื่อ ซันนี่ขอตัวไปอาบน้ำกันเด้อ แล้วไปเจอกันอยู่ห้องการเลยทุกคน สภาพหน้าตาที่บ่ได้แต่งก็สิเป็นจั่งซี้แหละทุกคนเอ้ย มื้อนี้น้องอูน้องซานน่าจะกลับบ้านละ ไปตอนแลงนี่ก็น่าจะอั่นมีแต่โตย บ่เห็นฮอดหัวฮอดหาง บางเทื่อไปตอนแลงนี่ก็สิไปเฮ็ดหยังกินกับโตยกับแม่ ที่จริงอันเฮือนซันนี่กับอัน ห้องการนะบ่ได้ไกลกันได้ทุกคนหก หกกิโลเนาะใช้เวลาไปนี่ประมาณนั้น มื้อเข้าการนี่ก็ประมาณสี่สิบกว่านาที แต่ว่าถ้ามื้อวันเสาร์นี่ก็ ประมาณสิบนาที บ่ได้เป่าผมเนาะมาฮอดก็ตากแอร์อยู่ในรถแบบนี้แหละ แต่ละมื้อก็จั่งซี้แบบจั่งซี้ผมซันนี่หั้นบ่บ่ได้รีดอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเราสระแล้วเราเฮ็ดจั่งซี้นี่มันก็ก็ซื่อเองซันนี่บ่เคยยืดผมจักเทื่อ เจ็ดโมงครึ่งแล้วเด้ทุกคนเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงยังละ รถหลายแล้วบ่ฮู้ว่าซันนี่ไปฮอดห้องการนี่สิจักโมง แต่ก็สิพยายามไปไวที่สุด ปกติแต่ละมื้อซันนี่ไปฮอดห้องการหั้นก็ประมาณนั้น เจ็ดโมงห้าสิบซันนี่จะไปฮอดก่อนสิบนาทีแต่ว่าถ้าช้าก็ห้าสิบห้า แต่มื้อนี้มาลุ้นนำกันว่าซันนี่สิฮอดจักโมง มื้อนี้เป็นมื้อวันศุกร์ทุกคนจะได้นุ่งยูนิฟอร์มแบบนี้ มื้ออื่นวันเสาร์นี่ซันนี่เลิกการซันนี่คิดว่าซันนี่สิชวนโตยไปสวนจักสิว่าจั่งใด ซันนี่สิไปรับเพิ่น เพราะว่าช่วงนี้ยังบ่มีรถ รถยังบ่ได้เพราะว่าได้ไปสั่งร้านนั่น นั่นไว้แล้วร้านอื่นก็บ่มีคือกันทุกคนบ่แม่นว่าอั่นไปสั่งร้านนั้นแล้วร้านอื่นมีเดะ ร้านอื่นก็บ่มีคือกันก็เลยว่าได้ท่าเนาะเราได้สั่งร้านใดแล้วก็ต้องเอาร้านนั้นหั้นนะ เปลี่ยนใจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ได้ลมหั้นลมนี่หั้นนะมันมันยาก มื้ออื่นถูกวันเสาร์วันเสาร์ซันนี่ไปการครึ่งมื้อทุกคน ซันนี่ไปห้องการครึ่งมื้อแล้วก็ เลิกตอนสิบสองโมงซันนี่ก็เกียมเครื่องซันนี่คิดไว้เดะสิไปสวนโตยไปสวน ไปเฮ็ดอิหยังกินแล้วเพิ่นก็อยากไปเบิ่งสวนเพิ่นแหน่ช่วงนี้บ่มีรถเดะ แม่ก็ แม่ก็บ่ได้ไปเนาะเพิ่นก็มีเวียกเพิ่นถ้าบ่แม่นวันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่นก็บ่ได้ไปดอก ต้อมก็บ่อยู่ถ้าต้อมอยู่นี่ก็สิมีคนพาไป ตัวนี้ทางไปห้องการซันนี่เนาะรถก็จะประมาณนี้ อ้ายเอ้ยเจ้าคือบ่ไป รถกันเยอะอยู่เด้อทุกคน มาเลนทางนี้นะไวอยู่แต่ว่ามันจะไปซ่าอยู่บ่อนอัน นั่นซันนี่เข้าเลนกลางอะซะ ถ้าเราไปอันทางขวามือน่ะมันมันก็ได้ไปเรื่อยๆอยู่แต่ว่า เวลาไปฮอดอัน โตโรงเรียนหั่นน่ะทุกคน ไปฮอดโรงเรียนหั่นแล้วแม่น จะเริ่มช้าละ ทางที่ดีแล้วไปทางนี้ดีกว่า แว่นรถก็บ่เปื้อนซันนี่ก็บ่ได้อั่นปัดแว่นดอกเพราะว่ามันมีใบมะขามอยู่หั่นซันนี่ฟ้าวก็เลยว่าบ่ได้เอาใบมะขามออกซันนี่ก็เลยบ่อยากปัดเดฮ้านขวามือนี่นะซันนี่ว่าอยากมาเลือกเสื้องามๆมันเป็นเสื้อมือสองนะทุกคน ราคาถูกราคาสามสิบบาทซันนี่ก็เห็นตัวงามๆอยู่ ซันนี่คิดว่าซันนี่สิเอาไปดัดแปลงสินะ สิไปเฮ็ดเสื้อครอปเสื้ออิหยังนุ่งเพราะว่าเสื้อมือสองนี่เฮานุ่งแล้วมันมันจะต่างหมู่เด้ทุกคน มัน มันดูดีมันงาม ตอนนี้แปดโมงยางซาว เจ็ดโมงสี่สิบจากกายโรงเรียนตัวนี้ไปแล้วก็แม่ได้ละ ไปเลยบักละ มื้อนี้บ่มีตำรวจมาลัด ปกติจะมีตำรวจลัดให้ได้หรือว่ากำลังข้ามทางทางนั้นบ่ซันนี่ก็บ่แน่ใจ กายโรงเรียนมาแล้วก็เริ่มไวเด้ ไฟเขียวตัวนี้โดนโดน ทุกคนบ่ฮู้ว่าซันนี่สิโชคดีบ่ไปฮอดแล้วแดงปึ๊บซะ ก็ได้ ได้ท่าโดนไฟเขียวก็โดนไฟแดงก็โดนอีกวันนี้นะแล้ว น่าจะแดงแล้ว น่าจะทันอยู่ดอกมื้อนี้ทุกคนบอนจอดรถอะนะญาติกันไผไปก่อนคนนั้นได้จอด ไผไปซ่าแล้วได้ไปวัดพุ่น บอนจอดรถอันห้องการซันนี่น่ะบ่ได้หลายได้ทุกคน ไผไปก่อนแล้วได้จอดไผอัน ไผไปซ่าแล้วได้จอดอยู่อันเดินวัดเนาะอยู่ข้างวัดหันอันห้องการซันนี่ก็เพิ่นก็จะไปเช่า พื้นที่อยู่วัดหันจอดรถเนาะก็มีหลายห้องการอยู่บริษัทอัน หวยก็ไปเช่าอยู่หันบริษัทซันนี่ก็ไปเช่าอยู่หันเนาะบ่อนจอดรถเนาะแต่ว่าส่วนหลายยามมัน นั่นหั้นนะคนบ่ค่อยอยากไปพุ่น เพราะว่ามันเสียเวลาเนาะแต่ละมื้อเราต้องได้ปั๊มโป้เราต้องได้สแกนหั้นนะทุกคน ได้ญาติกันแต่ละมื้อแต่ว่าซันนี่ก็ทันทุกมื้อได้ทันจอดทุกมื้อก็ถือว่าเราก็เป็นคนไปเช้าอยู่ไดมาฮอดกะแดงทุกคนโอ้ยยังเขียวอยู่ ยังเขียวอยู่ทุกคนเอ้ยโชคดีโชคดีของอีเจ้ย ขอบคุณขอบคุณ การที่เฮามากาดนะ เฮาจะฮู้ว่ามื้อใดที่เฮาแบบว่าโชคดีบ่โชคดีเนาะเบิ่งจาก ซันนี่มักเบิ่งเนาะเบิ่งจากการข้าม ข้ามทางมาฮอดไฟแดงแล้วเขียวตลอดเนี่ยโอ้มื้อนั้นหัน ราบรื่น ตลอดมื้อมื้อใดโอ้ยไปละขี่รถไปละ สะดุดหันสะดุดนี่ เด็กน้อยตัดหน้าบ่อิหยังละแบบเฮ็ดให้เฮาอารมณ์เสียนะบางเทื่อตอนเช้าหั้นนะ มื้อนั้นก็หงุดหงิด ค่อนข้างว่าเวียกก็คือว่ามีปัญหาสินะทุกคน เป็นนำซันนี่คิดเองบ่ แต่ว่าก็ส่วนหลายก็เป็นจั่งซั้นเดะ ซันนี่เชื่อแบบนั้น เฮาไปแล้วเฮาบ่ได้สะดุดหยังเนาะ มาก็เขียวตลอดทาง ขี่รถก็บ่มีผู้นั้นผู้นี้ปาดหน้าซี้นะ ขี่รถมากะตอนเช้านี่ต้องได้ระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าตอนแลงนี่ซันนี่หั้นค่อนข้างว่ากลับช้าอยู่แล้ว บางมื้อก็หกโมง บางมื้อก็ห้าโมงครึ่ง บางมื้อก็ซ้ำเวียกเนาะ แต่ว่าบางมื้อหั้นก็ถ้ารถหลายซันนี่ก็บ่ฟ้าวกลับเทื่อ เพราะว่าเฮามาเฮาก็มาเสียเวลาอยู่อยู่ทางหั้นนะ ฮอดเวลาหกโมงเฮากลับเนาะ มื้อที่เฮาบ่มีเวียกหยังเนาะ หกโมงเฮากลับ เฮาก็ขี่รถสะดวกสบายก่อนอันเฮาตอนห้าโมงซี้นะ แล้วตอนเช้าจั่งซี้นี่ได้ระวังเป็นพิเศษก็คือ อั่น เด็กน้อย เด็กน้อยขี่รถน่ะ จะปาดซ้ายปาดขวา จะแซกตอนใดบ่รู้ เฮาเป็นคนได้ระวังเอง เขาเจ้าบ่ได้ระวังตัวเองเดะ แต่ว่าซันนี่ขี่รถเป็นคนที่มีสติหลาย ขี่รถ ถ้าขี่รถจักรก็อยู่พู้น อยู่แจแจพู้น บ่ไปแซงไผ ย้าน ย้านเขาเจ้ามาตำเฮานี่ ระวังสุดขีดอยู่แล้ว ฝอยหลายทุกคนคลิปนี้กะ มีแต่แต่งกิน มีแต่ฝอยให้ฟังหั้นแหละเนาะ ต่างว่าอั่น ทุกคนมาส่งซันนี่มาเวียกเนาะ ฝอยกันระหว่างทาง มีแต่ตอนสวยซันนี่กินข้าวแล้วซันนี่สิถ่ายให้เบิ่งทุกคนว่ากินนำกันจักคน เพราะว่าปกติหั้นขึ้นไปกินอยู่เทิงพู้นละ แล้วช่วงนี้หั้นบ่ได้ขึ้นไปกิน เพราะว่าแม่นไผก็เคี่ยวกินข้าวเนาะ สมมุติว่าสิบสองโมงก็กิน กินอยู่ห้องน้ำชาหั้นหน่อยหนึ่งทุกคน เพราะว่าตอนสวยบ่ค่อยกินหลายอยู่แล้ว แต่มื้อนี้ถ้านัดกันก็น่าจะมีของกินหลายอยู่ ของซันนี่ก็ปาไปสองสามอย่างละ แต่อย่างละหน่อย ของน้องชายอีก น้องสาวอีก ของเอื้อยอีกสินะ เอาการอยู่ ถือว่าต่างมาส่งซันนี่มาเวียงเนาะทุกคนเนาะ มาคนเดียวก็เหงาเด้ มานำกัน หวังว่าคงสิบ่เบื่อกันเนาะ มื้ออื่นก็ไปไร่ไปสวนอยู่ในโหมดปกติละ ซันนี่คิดว่าซันนี่สิไปสวนโตย ซันนี่อยากได้ขี้ไก่อีกแล้ว แล้วก็สิไปเบิ่งอีกขี้ไก่ เพราะว่าเขาเจ้าสั่ง อัน ก็จะสั่งซันนี่ก็จะถามซันนี่เนาะว่าอันอยากได้ขี้ไก่นะ ไปฮอดแล้วก็เข้าห้องน้ำห้องการเนาะ เข้าห้องน้ำแล้วก็ทาหน่อยนึง บำรุงกันแดด ทาลิป คิ้วบ่ต้องแต้ม แต่กี้โอ้โหซันนี่จัดเต็มมาแท้ว่า บ่ติดขนตานี่บ่ได้ เดี๋ยวนี้หั้นจั่งใดก็ได้ น่าจะเป็นนำอายุเฮาหลายละ แต่กี้ใช้เวลาในการแต่งหน้านี่ บ่ต่ำกันสามสิบนาทีต้องได้ติดขนตานะ ป่วยก็ยังติดทุกคน มัก แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมันก็ค่อยๆอันนั้นไปเทื่อน้อยเนาะ แบบว่าเริ่มจากบ่แต้มคิ้วแล้วแล้วก็ บ่ได้แต้มตาบ่ได้ติดขนตาเดี๋ยวนี้มีแต่ลิปกับอัน กันแดดก็พอละ มีแต่ไปงานไปอิหยังก็เออตื่มใส่หน่อยนึง ใกล้สิฮอดห้องการซันนี่แล้ว ว่าบ่ติดก็ติดเด้อย่องบ่ได้จักหน่อยไปเลยล่ะคำแพง บัดติดเพนมาติดอยู่หน้าห้องการซันนี่นี่ ห้องการซันนี่ ยูนิเทล ระยะทางที่ซันนี่สิฮอดห้องการร้อยเมตรทุกคน ประมาณร้อยเมตรนี่ก็ใช้เวลาสองสามนาทียังบ่ได้เคลื่อนย้ายรถเทื่อ สิพาไปเบิ่งว่าซันนี่สิได้จอดวัดบ่มื้อนี้ลุ้นนำกัน สาธุให้มีอั่นบ่อนจอดได้แม่ มีทุกคนเยอะแยะยังสองสามบอน บอนประจำซันนี่แดดส่องได้หน่อยหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรจอดอยู่ว่านั่น เฮือนจักนี่แหละ จอดอยู่ใกล้เฮือนจักนี่ ตัวนี้ก็เป็นของกินเฮา มีไส้กรอกดำไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ข้าว ไข่ แจ่วมะกอก แล้วก็จะมีอันนี้เนาะ เอาขึ้นไปเทิงย่านมันอันอยู่ในรถแล้วมันฮ้อนมันสิระเบิดเดี๋ยวซันนี่ไปสแกนก่อนเด้อทุกคน มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ เบิ่งน้ำเผ็ดนี่ แซ่บอ่ะ ข้าวข้าวสั่งมาแต่ถึงมาแต่อันห้องอาหาร
ห้องอาหารของบริษัท
มา พูดสโลเขียนอ่ะเออน้ำเพิงอันนี้ยูทูบเบอร์ใหม่ได้ทุกคน ฝากไปติดตามช่องเพิ่นแหละ คือฟักกี้
ยังบ่มีคลิปลง
ยังบ่มีคลิปลงเทื่อ อ่ะใช่ ต้มมาเผื่อ
ไฟ ไฟจากสวนเลยตอนนี้
เอ้ยกินอันนี้ เอ้ยกินอัน เจียวมะกอก กินไหมแซ่บเลย
คืออะไร
บ่เห็นนางเป็ดเนาะ
บอบอบอ
อยากให้เห็นอ่ะไส้กรอก บักดำดำ
เออยังไม่บอก
โอ้เออ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
อันนี้คืออะไร อะไร
แจ่วหวานแจ่วมะกอกสูตรเอื้อย สูตรพ่อเอื้อย
เจียวมะกอก
คนอื่นละเอิ้นนั่นขั่วซี้นหมู
เออน้องก็ว่า
ขั่วซี้นหมูใส่มะกอก แต่เอิ้น พ่อเอื้อยเอิ้นแจ่วมะกอก
อืมสมนัว นัวมะกอก
ส้มเนาะ อืมเค็มบ่ล่ะ
บอใช่จ้ะ
ไปถ่ายคลิปอยู่อัน สวนน้องหันคือสิคัก
สวยสักอ่ะ
เนาะ งามดีเนาะ
ไปน้องไม่เห็น
มื้อหน้าน้องก็ถ่ายแม่ถ่ายลงไหม
ส่วน เพราะ
ถ่ายแล้วก็มาพากเอาไว้ทำ
ให้คือบ้านเราไปนั่งกินอยู่ต่างหน้า
อืม
ไอ้รักเนี่ยจังเลย
คืนนี้ได้จะไปเกี่ยวข้าว
เออถ่าย
เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเฮ็ดกิบแหละ
ตั้งตั้งกล้องเลยไหม อันนั้น
อืมยังพอจะบุไปจริงๆ
ที่ไปให้งานแล้วสินี่ปะ
กินอยู่ว่างเราหลังทางที่ถามถามนะ
อืม
น้อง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 เวิร์กไป
อยู่ใส่อยู่เวียงนี่แหละสินะ
ก็ถามอยู่น้องอยู่เวียง แถวหางอยแบบ
เจียวมะกอกมันเนี่ยคือว่าผัดผัดกะเพรา
แจ่วมะกอก
อืม น้องก็ว่าพักอย่าง
กินได้ไหม นี่เอา กินจังซี่แหละแต่ละมื้อเคี่ยวกินแล้วก็เคี่ยวไปนอนไปบรรทม
ขี้รัก ขี้รักขี้รัก วันเกิดเลยเลยแต่สมัยแต่งตัวสวยจัง
เธอเห็นเหรอ
เห็น
ก็ฉันสวยเนี่ย
อืมแม่นแม่นแม่น
แซ่บอยู่อ่ะขวดมันเนี่ย
ครับครับถึงไหม เขาบอกให้เตรียมแล้ว ทางนี้ตัวนี้นะตัวนี้ เขาก็เห็นเสื้อว่าเนี่ย
อืม อืม
กินข้าวอยู่ห้อง ห้องอาหารบริษัท
กินบ่ได้ซักอันนี้ ไปสิอิ่มแล้ว
ไม่อยากหาคือ
ก็เดี๋ยวก็อิ่มกินข้าวเหนียว เลิศ
น้ำมันเบอร์หลาย
กรอบแซ่บเลย
เยอะแยะ อันนี้ล่ะ
คุณชอบไหม
อ่า
สั่งให้กันก่อน น้องเรามาขาย
ใส่ลงใส่กรอกเอง
ในซันนี่
หืม
เบอร์อันนั้นน่ะ น้องส่งในกลุ่ม เบอร์แอปเราแอปโน้ตบ่เข้าเบอร์ศูนย์สามศูนย์เลย
บ่เข้าศูนย์สามศูนย์
อืม เบอร์ได้ไงเงินเดือนน้องเข้าไปเบอร์ศูนย์สามศูนย์นั่นหรอ
แต่ว่าเราแอปมันต้องตั้งเป็นอันศูนย์สามศูนย์แล้วบ่ะ
บ่
ต้องตั้งอันเบอร์เงินเดือนให้ได้เป็นอันเบอร์เราแอปนะ
ว่า
แม่น้องต้องเอาเบอร์ศูนย์สามศูนย์หันไปใส่ตั้งได้
ศูนย์สามศูนย์ตั้งได้เนาะ
อันม่วงอยู่ในกองตัวเลย จะสิปาด
กินข้าวอ่ะ
อันยุเย่มองแต่บอกน้ำเป็นเลย
อืม
เอาเลยเราจะไปกินเรื่องเรา
มาแม่ โอเค
อย่ามาเลยเอิญซื่อ
โอ้
มาได้เพื่อน
น้อยโอ้กาเข้า
แย่งโควิดเหรอ มีข้าวเหนียวของตัวเอง
ๆอิ่ม
เอามาเผื่อ
เขาให้เขาหลาย
เลยสั่งกับเจ้าว่าสองถุงให้เอาข้าวหลายแต่บ่ฮู้ว่าแม่ถุงไหน
คุณขอบคุณ
มีแจวแล้วมันบ่
เดี๋ยวนะนะ
แจวเหนียวมันบ่ แซ่บแล้วแจวนั่นเลยมัก
เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเอาไปให้ใส่
ถ้าเขาจะเผื่อมาหลาย
ส่วนเรา
แม่จะว่า เอาหมกม่วงมากินส้ม
กินสุก
ส้มแท้เออแล้วก็อัน ส้มเลยเนาะตัวนี้เนาะแล้วก็เนาะ
ก็มาสวนเรา
อืม ตัววานเนี่ยแซ่บ
แต่ว่า
อืม พอดี บ่ส้ม บ่ส้มหลาย ลืมเนาะ
น้องไม่แย่งว่ะ
มาได้กินข้าวไอ้
แนวเอาเสิร์ฟเสิร์ฟ ห่วยเห็นเท่านี้ว่ะ
ไม่ไม่ เอาแล้วออกมายากหลาย
อืม สปิดกินนะคะ ไปกันไปใส่ตัวเองน้ำกันเลย
ไอยาวยาวยังยาวหนาวแต่ยังร้อน
เออมันอากาศมันเย็นนะ หรือว่าเอาอย่างนั้นก็ได้ ยังมาตัด
เอาเอา ไปย่าง
เอาน้ำเย็นหรือว่าน้ำอะไร
เย็น
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใส่แน่ กินถือผักบัว
ผมอ่ะ
ตักเลยค่ะ
นี่นะ
อะไร
จำกรอบ
เยอะไหม มาไม่เส้น ให้เห็นเส้นนะ
เห็นทุกคนวะ
ให้เห็นทุกคนที่เข้ามา ทุกคนฮอด ยามสินอนละได้นี่น้ำเพชรก็เบิดละ สิเกียมโตไปนอนละได้สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ
มากินข้าวเลย
กินการกินข้าวอยู่ห้องการเนาะเบิ่งว่ามื้อนึงจะมีมาหั่น มาห้องการตั้งแต่เช้าจนฮอดห้องการจะนี้เฮ็ดหยังแน่เนาะ สำหรับคลิปนี้ซันนี่ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ ใครที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ฝากช่องน้องทรายเด้อขนาดที่เอาคลิปลงเนาะแต่ว่าซันนี่สิมาแจ้งว่าแม่นช่องชื่อว่าจังไดเนาะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสบายดีบ๊ายบาย หลังจากที่กินข้าวแล้วแล้วก็ ซอกรีโมทสินอนแล้วได้
มันหนาว
นอนจังซี่เลยได้ซันนี่ก็นอนนี่ นอนพื้นนี่เลย